หลังจากเวียนเทียนจบแล้ว หลังจากถ่ายรูปพระภิกษุชาวอินเดียจบแล้ว ก็มาถ่ายรูปคนไทยต่อ
हाँ जूतिया नहीं देवे सौ रुपया। हाँ तोहार बड़ा बचिया होता रहा कमा ला।
สุโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญมีหลายแบบมีถึงสิบประการ ก็สะสมไปครบทุกประการทุกแบบ โดยเฉพาะบุญที่นี่มีบุญสำคัญมากคือบุญข้อที่สิบ ปัตตานุโมทนามัย บุญที่เกิดจากบุญที่เกิดจากการอนุโมทนาบุญของผู้อื่น บุญที่เกิดจากการแผ่รับส่วนบุญของผู้อื่น มีเยอะแยะ <coughs> บุญข้อที่แปด เก้า สิบนี่สำคัญมาก ปัตตานุโมทนามัย บุญที่เกิดจากการรับส่วนบุญจากผู้อื่น แผ่เมตตาผู้อื่น อนุโมทนาบุญจากผู้อื่นนะบุญกิริยาวัตถุสิบ บุญข้อที่เจ็ด แปด เก้า สิบนี่สำคัญ เป็นบุญที่แทบไม่ต้องลงทุนนะไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเหนื่อย แค่อนุโมทนาบุญกับคนอื่นก็ได้บุญแล้ว เห็นคนอื่นทำบุญเราก็อนุโมทนา นั่งห่างๆก็ได้ ไม่ต้องเวียนเทียนก็ได้ นั่งอยู่ห่างๆแล้วอนุโมทนาบุญกับคนอื่นก็ได้บุญแล้วนะ นั่นรู้สึกจะเป็นชาวเวียดนาม เวียดนาม เมื่อกี้เจอกันเมื่อกี้เวียดนามมาแล้ว มารอเวียนเทียน แม่ชีนำมา ภิกษุณีนำมา ฝั่งนู้นมารอคิว
มาให้ชาชาวท่านอื่นได้ทำความดี มาถ่ายรูปวงไหนก็ได้แต่ตรงนี้ไม่จำเป็นทั้งหมดรีบถ่ายรีบออกมา
हाँ
ยืนรอแม่ติดยัง
हाँ महाशक्ति महारानी पूजा महाशक्ति हाँ हाँ महारानी।